สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ มื้อนี้เราจะมาหาปู่ขาว มาขอปู่ขาวอีกนะคะ ปู่ขาวให้โชคนะคะ มื้อหวยออกนะคะ มื้อนี้ มื้อนี้กับให้พ่อยันนะคะ มาขอนำปู่อีก เพราะเพราะว่า อ่าพ่อยันมาขอวันศีลน้อยนะคะ มันเป็นศีลแปด ถ้าวันศีลใหญ่ก็จะเป็นพ่อสมปองนะคะ พ่อยันมาขอตะต้นงวดเลยค่ะ ตะตองวดเลยค่ะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ เก้าเจ็ดสี่ จับที่แรกเลยได้หาเก้าสี่นะคะ แต่ว่ากล้องของอ่าโทรศัพท์ของแอดนี่บ่ดีนะคะ ถูกตัดออกค่ะ แอดก็เลยเขียนไว้แล้ว แอดก็เลยขานะคะก็บ่รู้ว่าจะแต่ว่ามันก็ลงท้ายด้วยเก้าสี่คือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวที่มาจับตาตองวดนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ หาเก้าสี่หรือว่าเก้าเจ็ดสี่นี่แหละค่ะเลยแยกแยะออกมาสองตัวก็ได้เจ็ดแปดนะคะ มาเบิ่งว่า มือหวยออก ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดนะคะ ขอให้ออก ขอให้ใช่เด้อปู่มื้อนี้ มื้อหวยออกนะคะมื้อนี้พ่อยันกะถวายน้ำแดง ถวายพวงมาลัยนะคะ ถวายน้ำแดง ถวายพวงมาลัย ถวายดอกไม้เฮาก็มาสุขทุกศีลอยู่แล้วนะคะศรัทธาในองค์ปู่นะคะ จังได้มานะคะเฮาศรัทธาเฮามาขอเพิงบุญบารมีของปู่นะคะมื้อนี้ขอให้ปู่เมตตานะคะให้โชคลูกหลานทางช่องของสงกรานต์พารวยนะคะมื้อนี้มาตามแนวทางของปู่ขาวค่ะ พ่อยันกำลังทำพิธีขอนะคะ เพราะว่าพ่อยันก็เคยจับเข่าแต่ว่าจะเป็นตัวอ่าส่วนมาก จะเป็นหกค่ะหกมากมากก็จะกลับหัวเป็นเก้านะคะ ส่วนมากของพ่อนะคะก็เข่าถือว่าเข่านะคะขันเบิ่งคลิปเก่าๆก็จะมีหกห้าเพิ่นก็จะกลับหัวเป็นเก้าห้านะคะเจ็ดเก้าจั่งซี้ก็เป็นก็จับได้เจ็ดหก ก็ออกเจ็ดเก้าจังซี่นะคะ มันจะกลับหัวนะคะเลขปู่นะคะ งวดนี้เอาตรงๆเด้อปู่งวดนี้เอาตรงๆเด้อสามตัวตรงๆเด้อ มือหวยออกนะคะมื้อนี้ มาขอปู่มือหวยออกขอให้ สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย ขอให้ทางช่อง เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์ พารวยได้มีโชคมีชัยนำปู่ ตรงๆเลยค่ะ ขอให้ดังขอให้ปังนำเพิ่นนะคะปู่ ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบุญบารมีนะคะ มื้อนี้ มือหวยออกมาตาเศร้าค่ะ
เยี่ยมเลย
จับขึ้นมาสามตัวเลยคือเก่าเนาะค่ะ
ได้เจ็ดแปด
อืม อืมพี่น้องเบิ่งค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะสามตัวนะคะ ตัวหนังสือเพิ่นอยากลึบนะคะคันผู้ใดได้โชคได้ชัย กะอยากทำบุญนำเพิ่นกะ มาซื้ออ่าปิงปองใหม่นะคะนี่ก็คือ นี่ค่ะ สามตัวขึ้นมาแล้วค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดนะคะ บ่ชัดเจนปานใดค่ะศูนย์เจ็ดแปดนะคะ สามตัว เดี๋ยวนะคะ ศูนย์ เจ็ด แปด อ้าวบัดนี้เอา เอาสองตัวค่ะบัดนี้ สองตัว <coughs> สองตัว เอาพี่น้องบัดนี้ มันจะปิ้นหัวอีกเด้อค่ะบัดนี้ มันจะปิ้นหัวอีก เบิ่งค่ะโอ้ยลืมหมดแล้ว เจ็ดหกค่ะพี่น้อง เจ็ดหก มักบ่ค่ะ เจ็ดหกนะคะสองตัว อืมนี่นี่ เอาบัดนี้ เราก็แยกแยะออกนะคะ ปู่ขาวให้โชคก็ให้พอยันเรียบร้อยแล้ว นะคะ สองตัวกะ ซื้อง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะ สรุปเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปเลขค่ะ ใส่กระดาษให้นะคะ ขอให้ <coughs> แม่นๆเด้อปู่งวดนี้ ลูกหลานมาขอมื้อหวยออก ขอให้แม่นๆ ขอให้ตัวที่ใช่ออกสามตัวตรงๆนะคะ ปู่ค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ เราก็จะสรุปนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ของปู่ขาวนะคะ สามตัวกับศูนย์เจ็ดแปดนะคะ เข้ากับแจกแจงออกมากับเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะคะ สองตัวค่ะ สองตัวก็เจ็ดหกนะคะ อย่าลืมนะคะ เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนะคะ ปู่เพิ่นเคยให้แบบนั้นนะคะ เอฟ ซี ทางช่องกะผู้เคยถือกะจะถูกนำนะคะ นี่ก็คือมื้อหวยออกค่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ ปู่ขาวให้โชคพอยันค่ะ โชคโชคหมานหมานนำกันนะคะ ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ ผู้ใดมักอันใดก็จัดนะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ นี่คือปู่ขาวให้โชค งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ ขอให้โชคโชคหมานหมานกับทางช่องนะคะ มื้อนี้ก็ขอฝากคนละไลค์คนละแชร์ หรือว่ากดติดตามให้กับช่องสงกรานต์พารวยแหน่เด้อค่ะ ขอให้ <coughs> ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป หรือว่าหาเลขเด็ดๆดังๆ มาให้กับเอฟซีทางช่องนะคะ มื้อนี้ก็ขอโชคโชคหมานหมานค่ะ ร่ำร่ำรวยรวยค่ะ มื้อนี้มื้อหวยออกค่ะพี่น้อง โอ้ ขนคิงลุกค่ะ สวัสดีค่ะ